ตอนนี้เราอยู่กันที่ ด่านเจดีย์สามองค์ เป็นเขตชายแดน พม่า นี่เราเจอคนพม่า
เขาเป็นคนไทย
คนไทย บอกเป็นคนไทยหน้าเหมือนพม่าเลย ตลาดเจดีย์สามองค์ไปดูกันว่ามีอะไรมั่ง
จากที่เคยฝันคนเดียวอยู่ไปวันๆจากที่ไม่เคยมีใครมาอยู่ในหัวใจ ก็มีเธอ นั้น เพราะได้เจอกับเธอ ทุกวันมีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มี
ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่าน เจดีย์สามองค์อันนี้ด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขบุรี ตอนนี้เขายัง ไม่ข้ามเนื่องจากมีความไม่สงบ ทางฝั่งนู้น ฝั่งนู้นที่กั้นอยู่คือ ด่านพม่า คือฝั่งพม่าด่านเจดีย์สามองค์
ไปค่ะ เดินทางกันต่อ